สวัสดีครับ วันนี้ผม Mister Nick คลิปนี้เราจะมาพูดถึงหุ้น M หรือบริษัท เอ็ม เค เรสโตรองต์ กรุ๊ป จำกัดมหาชน หรือที่เรารู้จักกันธุรกิจ เอ็ม เค Suki ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงพื้นฐานของหุ้น M ว่าหุ้น M ทำธุรกิจแล้วมีธุรกิจอะไรบ้าง รวมถึงงบการเงินปี สองห้าหกห้า กับราคาหุ้นปัจจุบันว่าเป็นยังไง คราวนี้เรามาเริ่มในส่วนของราคาหุ้น M ปัจจุบันราคาหุ้น M มีราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดห้า ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญตั้งแต่ช่วงสถานการณ์โควิด หุ้น M มีลักษณะวิ่งเป็นไซด์เวย์ คราวนี้นะครับด้วยสัญญาณของ อี เอ็ม เอ ทุกเส้น หุ้น M มีลักษณะที่เป็นขาลงอีกแล้ว แล้วก็ลงมาสู่แนวรับสำคัญอีกรอบหนึ่งก็คือ สี่สิบเก้าจุดห้า แต่ข้อมูลที่น่าสนใจหุ้น M ก่อนสถานการณ์โควิด มีการซื้อขายในราคาหุ้นที่ มากกว่า หกสิบแปด บาท ซึ่งปัจจุบันหุ้น M มีราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดห้า เดี๋ยวคราวนี้นะครับเรามาดูพื้นฐานของหุ้น M ว่าหุ้น M ทำธุรกิจอะไร ก่อนที่เราจะไปดูงบการเงินของหุ้น M เรามาดูโครงสร้างรายได้ของหุ้น M ก่อน หุ้น M โครงสร้างรายได้ตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม หกสี่ หกห้า โครงสร้างรายได้จะคล้ายๆกัน ในปี สองห้าหกห้า รายได้หลักของหุ้น M เกิดจากธุรกิจที่เป็น เอ็ม เค Suki เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รายได้จากธุรกิจยาโออิ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และแหลมเจริญซีฟู้ดที่ซื้อธุรกิจมาอยู่ที่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เรามาดูโครงสร้างผู้ถือหุ้นหน่อยนะครับ ซึ่งรายได้ที่เป็นสาระสำคัญก็คือรายได้ที่เกี่ยวกับธุรกิจแหลมเจริญซีฟู้ด เราต้องรู้นะครับว่าหุ้น M มีการถือหุ้นแหลมเจริญซีฟู้ดไม่ใช่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือเพียง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านบริษัทในเครือ บริษัทคาตาพลัสนะครับ หรือ ซี ที พี เพราะฉะนั้นนะครับหุ้น M จะมีรายได้จากแหลมเจริญซีฟู้ดเพียง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนผู้ถือหุ้นของบริษัทนี้ คราวนี้ก็มาดูงบ ของหุ้น M กันแบบคร่าวๆ ในปี สองห้าหกห้า มีรายได้รวมถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน หรือเกือบ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน เติบโตจากปี สองห้าหกสี่ แล้วก็ หกสาม ถ้าเทียบกับช่วงสถานการณ์โควิด ในส่วนของกำไรสุทธิ มีกำไรเพิ่มขึ้นมากกว่าปี สองห้าหกสี่ เกือบ สิบ เท่า และมากกว่าปี สองห้าหกสาม ดูเหมือนว่ากำไรสุทธิสถานการณ์ของหุ้น M น่าจะฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิดแล้ว แต่ถึงอย่างไรก็ตาม กำไรตัวนี้ก็ยังน้อยกว่าช่วงปี สองห้าหกสอง ในส่วนของหนี้สิน มีหนี้สินเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่า จากเดิม สามพัน ล้านในปี สองห้าหกสอง ในปี สองห้าหกสาม มีหนี้สินสูงถึง หกพันห้าร้อย ล้าน คราวนี้ก็มาดูงบการเงินกันแบบละเอียดในส่วนของปี สองห้าหกห้า เทียบกับปี สองห้าหกสี่ หุ้น M มีรายได้เพิ่มขึ้น สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้าน หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกห้า แต่ว่าในส่วนของค่าใช้จ่ายมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเพียง ยี่สิบหกจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ รายได้เพิ่มมากกว่าค่าใช้จ่ายเยอะ ทำให้ในส่วนของกำไรสุทธิในปี สองห้าหกห้า มีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน เทียบกับปี สองห้าหกสี่ มีกำไรสุทธิเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน หรือเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของกำไร คราวนี้เราก็มาดูหุ้น M ด้วยราคา สี่สิบเเก้าจุดห้า กับงบการเงินปัจจุบัน เรามาดูในส่วนของหนี้สิน ถึงแม้ว่าหุ้น M มีหนี้สินเพิ่มขึ้น สอง เท่าในปี สองห้าหกสาม แต่ถึงอย่างไรก็ตามในส่วนของค่า ดี อี เมื่อก่อนหุ้น M มีค่า ดี อี ศูนย์จุดหนึ่งเก้า หรือ ศูนย์จุดสอง ถึงแม้ว่าจะมีหนี้สินเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่า แต่ค่า ดี อี ของหุ้น M อยู่เพียง ศูนย์จุดสี่แปด พูดง่ายๆว่าเป็นหุ้นที่มีหนี้ต่ำมากนะครับในส่วนนี้ ในส่วนของรายได้ปี สองห้าหกห้า มีรายได้เพิ่มขึ้นสูงที่สุดเทียบตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม หกสี่ แต่ถึงอย่างไรก็ตามอย่างที่พูดไปแล้วก็ยังมีรายได้น้อยกว่าช่วงสถานการณ์ปกติ ในส่วนของกำไรสุทธิก็เช่นกันหุ้น M มีกำไรสุทธิปี สองห้าหกห้า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน ก็ถือว่าเติบโตจากช่วงสถานการณ์โควิด แต่ก็ยังน้อยกว่าช่วงสถานการณ์ปกติ คราวนี้เราก็มาดูในส่วนของ Net Profit Margin หรือ Margin ของธุรกิจ หุ้น M ในช่วงสถานการณ์ปกติจะมี Margin อยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในช่วงสถานการณ์ไม่ปกตินะครับ หรือสถานการณ์โควิด หุ้น M จะมี Margin ต่ำมาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปี สองห้าหกสี่ และ หกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกสาม ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ในปี สองห้า เริ่มฟื้นตัวมี Margin สูงถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังน้อยกว่าในช่วงสถานการณ์ปกติ คราวนี้เราก็มาดูในส่วนของราคา ปัจจุบันหุ้น M มีราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดห้า เทียบกับราคาในอดีตก็ถือว่าต่ำมากนะครับ ในช่วงสถานการณ์ปกติซื้อขายกันมากกว่า เจ็ดสิบ บาทเลย แต่ว่าใกล้เคียงกับช่วงปี สองห้าหกสาม สี่สิบเก้าจุดสองห้า แต่ถึงอย่างไรก็ตามหุ้น M ยังมีราคาที่ต่ำกว่าราคาเฉลี่ยในอดีต คราวนี้ก็มาดูในส่วนของค่า บี วี ด้วยราคา สี่สิบเก้าจุดห้า จะมีค่า บี วี อยู่ที่ สามจุดสามเก้า ก็ถือว่าน้อยกว่าค่าเฉลี่ย สามจุดแปดเก้า คราวนี้เรามาดูในส่วนของค่า พี อี ถ้า M มีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน เท่ากับงบปี สองห้าหกห้า จะมีกำไรต่อหุ้น หนึ่งจุดห้าหก จะทำให้มีค่า พี อี อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหกแปด ถ้าราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดห้า ซึ่งถ้าถามว่า พี อี นี้สูงไหม เรามาดูกันนะครับ ในอดีต M กำไรสุทธิ สองพันห้าร้อย ล้าน ราคา เจ็ดสิบสี่ บาท มีค่า พี อี เพียง ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า ขนาดซื้อขายกัน เจ็ดสิบ บาท ยังมีค่า พี อี น้อยกว่า สามสิบเอ็ดจุดหกแปด เพราะฉะนั้นถ้า M ยังทำกำไรกลับมาปกติไม่ได้ และยังทำกำไรได้แบบนี้ ก็ถือว่ามีค่า พี อี สูงกว่าค่าเฉลี่ย แต่ถ้า M สามารถทำกำไรกลับมาเหมือนในอดีตด้วยกำไร สองพันห้าร้อย ล้าน จะมีกำไรต่อหุ้น สองจุดเจ็ด หรือ สองจุดแปด ด้วยราคา สี่สิบเก้าจุดห้า จะมีค่า พี อี เพียง สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าต่ำกว่าในอดีตที่ซื้อขายกัน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แต่ถึงอย่างไรก็ตามคลิปนี้ผมไม่สามารถบอกอนาคตของหุ้น M ได้ว่าหุ้น M จะสามารถทำกำไรมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านได้ไหม จะกลับมาเป็นอดีต หรืออาจจะขาดทุน หรืออาจจะมีกำไรน้อยเหมือนปี สองห้าหกสาม ตลอดก็ได้ เพราะฉะนั้นค่า พี อี ในอนาคตผมบอกไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่รู้ว่าหุ้นปัจจุบัน สี่สิบเก้าจุดเก้า หุ้น M ถูกหรือว่าแพง นักลงทุนต้องวิเคราะห์เองนะครับ ผมไม่สามารถวิเคราะห์ได้ในส่วนนี้ คราวนี้เรามาดูในส่วนของเงินปันผล หุ้น M ด้วยราคา สี่ สิบเก้าจุดห้า เรามาดูอัตราเงินปันผลในอดีต เราจะเห็นว่าถ้าเราซื้อด้วยราคา สี่สิบเก้าจุดห้า จะมีอัตราการจ่ายเงินปันผล ถ้าช่วงสถานการณ์ปกติอาจจะได้ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าช่วงสถานการณ์ไม่ปกติอาจจะได้อยู่ที่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แล้วล่าสุดกำลังจะ เอ็กซ์ ดี วันที่ สิบ เดือน ห้า ด้วยอัตราการจ่ายเงินปันผล ศูนย์จุดเก้า หรือ เก้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าซื้อด้วยราคานี้ ซึ่งโดยทั่วไปนะหุ้น M จะปันผลปีละ สอง ครั้ง ถ้ากำไรไม่มีก็อาจจะไม่จ่ายเงินปันผลเหมือนปี สองพันยี่สิบเอ็ด คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก็ขอจบด้วยประโยคเดิม คลิปนี้ไม่ได้จัดทำมาเพื่อแนะนำให้ซื้อหรือให้ขายหุ้นตัวนี้ อนาคตไม่มีใครรู้นะครับว่าหุ้นมันจะขึ้นหรือมันจะลง ถ้ารู้นะครับผมคงเป็นเซียนหุ้นไม่เอาเวลามานั่งทำแบบนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ การลงทุนมีความเสี่ยงมากๆ ให้เชื่อบทวิเคราะห์ของตัวเองเท่านั้น อย่าเชื่อผมเด็ดขาดนะครับ บอกเลยก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้กับผม Mr. Nick สวัสดีครับ